สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝนธุรการอะไหล่และน้องช่างนะคะ น้องช่างจะพามาชมวิธีการตรวจเช็คลูกหมาก จะมีขั้นตอนและวิธีการยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับสำหรับการตรวจเช็คลูกหมากนะครับ ขั้นตอนแรกคือการที่เราจะยก ใบมีดด้านหน้านะครับ ให้ล้อลอยเหนือพื้นนะครับ และต่อมานะครับ ขั้นตอนที่2คือการที่เรามาโยกล้อดูนะครับ ว่ามันหลวมหรือไม่หลวมนะครับ นี่คืออาการของลูกหมาก ที่เกิดการหลวมแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ จะทำให้เกิด ซีลล้อซีลเพลาตั้งเราสามารถรั่วได้นะครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจลูกหมาก สินค้ามีพร้อมส่งทุกรุ่นนะคะ สนใจสอบถามโทรเพิ่มเติมได้ที่ 042-378211 หรือ inbox มาทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ